เอาละ ID 13 วัน พลังก็พุ่งเป็น 200 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าพุ่งเร็วมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าไอระยะเวลาที่เราทำมา 13 วันเนี่ย ผมได้ทำอะไรไปกับมันบ้างแล้ว แล้วค่าพลังเนี่ยมันมาจากส่วนไหนเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ 13 เนี่ยมันมีในส่วนของกิจกรรมปลุกพลังขุนพล UR มาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะในส่วนของค่าพลังผมตอนนี้อยู่ที่ 200 ล้านนะครับ บอกเลยว่ามาแบบรวดเร็ว คือคลิปเมื่อวานนี้ค่าพลังมันก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ พอมาวันเนี้ยทำไมมันถึงมา 200 ล้านได้ล่ะ ผมก็บอกไปเลยนะครับว่าในส่วนของค่าพลังเนี่ยมันมาจากการอัพดาวตัวละครเป็นหลักนะครับ บวกกับในส่วนของอุปกรณ์ แล้วก็ในพวกของการอัพเลเวลนั่นเองนะครับ ค่าพลัง 200 ล้านเนี่ยมันก็โดดมาที่ตัวกาเซียงนะครับ เพียงแค่ตัวเดียวเลยอยู่ที่ 100 เกือบ 40 ล้านนะครับ ดังนั้นบอกเลยว่าเน้นตัวเดียวทำดาวตัวเดียวอัดแน่นตัวเดียวเนี่ยค่าพลังพุ่งแน่นอน ถ้าเราไม่ทำทีมสมดุลแบบเฮ้ยกระจายกันไปอัพทั้งที่เราเลือกได้เนี่ยแนะนำว่าให้ทำตัว damage นะครับให้มันสุดๆไปเลยเนาะอย่างตัวกาเซียงผมเนี่ยได้ทำการอัพแบบจัดเต็มเลยนะฮะแล้วการอัพแต่ละขั้นแต่ละเวลเนี่ยไปที่ค่าพลังอย่างเยอะเลยนะฮะอย่างเช่นเวลหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ล้านแล้วนะครับบอกเลยว่านี่แหละมันจะพุ่งตอนนี้เนาะหรือจะเป็นในส่วนอุปกรณ์เนี่ยครับที่เป็นระดับสีแดงหรือจะสูงกว่าสีแดงขึ้นไปเนี่ยได้ค่าพลังเยอะนะครับถ้าคุณผู้ชมสามารถหามาใส่ได้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ค่าพลังที่ก้าวกระโดดเหมือนกันผมลองถอดให้ดูนะชิ้นหนึ่งก็ได้ประมาณสัก 4-5 ล้านอย่างชิ้นเนี้ยได้มา 10 กว่าล้านเลยนะผมใส่ให้ดูเนาะ นี่นะครับได้มาเกือบ 12 ล้านโอ้โหเห็นไหมแค่อุปกรณ์แดงนะครับถ้าเป็นอุปกรณ์ระดับสีชมพูแล้วก็บอกเลยว่าขึ้นเต็มๆแน่นอนหรือจะเป็นในส่วนของพวกตัวการอัพอะไรแบบนี้นะครับมันก็ได้ในส่วนของค่าพลังที่เยอะนะนี่ แน่นมากเด้อคือตัวเดียวนี่มันพุ่งไปแล้วอ่ะพลัง200ล้านแยกไปให้ทีมทั้งทีมอีก5ตัวเนี่ยมันก็อยู่ที่60ล้านซึ่งตัวกาเซียงตัวเดียวเนี่ย140ล้านสามารถแบกได้เป็นไงล่ะโหดมันล่ะ <laughs> แล้วก็พวกม้าเฉียวนะครับก็เอามาไว้สำหรับการสนับสนุนเนาะตัวม้าเฉียวอะไรแบบนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันเห็นไหมด่านผมก็ดันได้ไกลนะเอาจริงๆมันไม่แย่เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของปลุกวิญญาณขุนพลนะครับในตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครอยากค่าพลังพุ่งๆนะครับสามารถที่จะมาเล่นได้แล้วถ้าใครเป็นสายเติมนิดนึงเนี่ยสามารถที่จะมาซื้อแล้วก็เล่นได้นะครับในการสุ่มเนี่ยมีในส่วนของของที่โคตรจะเยอะเลยนะคือผมมองว่าในเนี้ยถ้าใครเล่นกิจกรรมในตอนนี้อยู่นะครับชิ้นส่วนทองชมพูหรือว่าจะเป็นในส่วนของหีบเลือกเกาะทองเนี่ยตรงนี้ไม่เกี่ยวกับกิจกรรมแต่ว่ามันก็เป็นของที่หายากในระดับหนึ่งเนาะหรือใครจะปั้นตัวระดับ SP นะครับก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันส่วนอย่างอื่นเนี่ยมันแล้วแต่เลยนะครับอย่างพวกตัวอาวุธเนี่ยมันจะได้ค่าพลังที่สูงมากแต่คุณผู้ชมต้องสุ่มนะครับให้มันโดนการันตีถึง3ครั้งเพราะว่า มันต้องใช้ 8 เนี่ย 10 เศษนะครับ เพื่อที่จะได้รวบรวมเป็น 1 อันอาวุธนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะต้องสุ่มให้มันโดนหรือมันได้ในส่วนของการันตีเนี่ยทั้งหมด 3 รอบนะครับ มันถึงจะได้เป็นอาวุธแบบเพียวๆเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่คนคิดแล้วแหละ แต่อาวุธมันค่อนข้างหายากแล้วก็ราคาแพงอยู่ละ ไม่ได้ต่างกันจากเกาะทองนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคุณผู้ชมจะสุ่มไม่ถึง 3 การันตีแน่นอนเนี่ย ก็ไปเลือกเป็นเกาะทองอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าต้องการเน้นพวกอาวุธเนาะได้ค่าพลังเยอะนะ แล้วก็ในส่วนของพวกใบชมพูเนี่ยมันรีบมาอย่างนี้นะครับ เราสามารถเล่นแล้วก็มาทำในส่วนของกิจกรรมอันดับตำราสงครามแบบนี้ได้นะคุณผู้ชมนี่นะครับ เราก็จะได้รับของรางวัลเนี่ยที่ดีนะครับ แต้มเนี่ยมันก็ห่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นเนาะ ดังนั้นเนี่ยมัน สามารถที่จะไปเอาพวกตำราอะไรมาแข่งกิจกรรมในนี้ได้นะ แล้วก็ขุนพลระดับ UR นะครับ คือปลุกในส่วนของตัว SP ให้เป็นระดับ UR บอกเลยว่ายากนะครับ ยากอย่างในส่วนของแลกหินวิญญาณเนี่ย มันจะ แลกหินสีสันนะครับ แลกหินสีสันน่ะของแต่ละอย่างหรือตัวแต่ละตัวที่ต้องใช้ปลุกเนี่ย มันจะต้องใช้ 1,500 นะครับ และการที่จะได้มันอ่ะกี่เดือนกี่บาทนะครับ กว่าจะได้เนาะ คือในส่วนเนี้ยก็ไม่อยากจะหวังเลยจริงๆ แต่ว่าถ้าหวังได้นะฮะ เป็นอะไรที่ดีมากนะ พอมันปลุกแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรที่ดีเนี่ย อย่าง buff มันนะครับ ก็จะมี buff โกงๆอะไรซ่อนไว้อยู่เนาะ ปลุกแล้วเก่งขึ้นแน่นอนสำหรับตัว damage หลัก ดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ไม่มีอะไรต่ำๆเลยอะ แล้วก็มีเทพเล่าปี่นะครับ ที่ราคามันเดาะมากๆเลยเนาะ กลายเป็นตัวแบบนี้ skill มันก็น่าจะดีนั่นแหละนะครับ ไม่งั้นเนี่ยราคามันไม่โดดไป 2,000 อยู่ตัวเดียวหรอก อย่างอื่นเนี่ยเขา 1,500 กันหมดนะฮะ แล้วก็มีตัวเตียนอุ้ยนะครับ มันยังไม่เข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะ แล้วก็มีใครอีกที่ 2,000 บ้างนะครับ ไม่มีว่ะคุณผู้ชม มีเจ้าตัว นี้นะครับ แต่ก็ยังไม่เข้าใช่ไหม ห่วงเย่อิงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วมีอะไรอีกอะ มันมีตัวอะไรอีกนะครับ จูกัดเหลียงก็ไม่แพงนะ ถ้าใส่ skin แล้วจูกัดเหลียงนี่ ถ้าปลุกจูกัดเหลียงนี่โหดเลยนะครับ ใครปลุกได้เนาะ เมื่อเริ่มต้นรอบได้รับจำนวนคืนชีพ 1 ครั้งนะครับ และเพิ่มการโจมตีป้องกันใน 12% ของตนเอง ทุกครั้งที่สังหารศัตรูหรือคืนชีพแล้วมีโอกาสได้รับมังกรหลับ 1 ชั้นนะครับ แต่ละชั้นจะเพิ่ม damage เท่ากับ 8% ทะเลที่ไร้สิ้นนะฮะ และสายฟ้าผ่าเนี่ยซ้อนได้สูงสุด 10 ชั้น โอ้โห บอกเลยว่าแรงมากนะครับ แต่เราต้องปั้นให้สุดอะจูกัดเหลียงเซิร์ฟเวอร์นอกผมเห็นละ เหมือนตอนเนี้ยเขาจะเริ่มมาใส่จูกัดเหลียงกันเยอะมากๆนะครับ คือตัวมันน่าจะเริ่มมาเก่งช่วง late ๆแล้ว เผลอๆเนี่ยอาจจะหวดกับลิปโป้ได้เลยนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นอกนะ ผมรู้สึกว่าเขาเริ่มเอาลงแทบทุกทีมแล้วเนาะจูกัดเหลียง ดังนั้นก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ร้านแลกหินวิญญาณนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีอะไรน่าแลกบ้างไหมนะครับ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะแลกเลย คือโดยส่วนตัวผมมองว่า มันไม่ค่อยมีอะไรน่าแลกนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรน่าแลกเลยแหละ จะมองอีกทีนึงก็คงจะเป็นการ์ดตัว SSR กับในส่วนของตำราคามเพลิงแบบสุ่มเนาะ อันนี้เอามาไว้แข่งกิจกรรมได้นะครับ แต่มันก็ต้องเลือกแล้วแหละ เฮ้ย ส่วนที่ดีๆเลย ถ้าเราเก็บไอ้เจ้าตัวนี้ได้ 5,200 เนี่ย ไอ้อันเนี้ยดีแน่นะครับ บอกเลยว่ามันเลือกนะครับ มันได้รับ buff ที่แบบโกงมาก คือใครที่เป็นสาย PVP เนี่ยต้องจัดนะครับ damage PVP บวก 15% ลด damage 15% crit damage นะครับ 10% status ที่มีเนี่ย การป้องกัน 5% การโจมตี 5% นะครับ บอกเลยว่าเน้นๆ คุณผู้ชม แล้วก็โบนัสความเร็วในการรวบรวมนะครับ บวก 50% อะไรแบบนี้มันมีค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครจะเล่นในส่วนของกิจกรรมนี้นะมันค่อนข้างยาก คุณผู้ชมจะต้องเติมบัตรสุ่มเนี่ยให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ภาวนาให้มันออกไอ้เจ้าตัวหินเนี่ยเยอะๆเนาะ หรือว่าเราจะไปซื้อจากร้านค้าก็ได้นะ หินอันนี้มันมีตั้งแต่ 3 นะครับ แค่ขั้นต่ำแหละคือ 3 นั่นเองเนาะ ถือว่าน้อยมากนะ แต่ว่าเราสามารถที่จะมาซื้อแพ็คอัญเชิญพวกนี้เอาไว้สนับสนุนได้ แล้วก็ป้ายเดินทางรบอะไรแบบเนี้ย นี่ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ น่าซื้ออ่ะ ผมอยากซื้ออ่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะซื้อดีไหมเนาะ คือเราอยากจะทำคลิปสุ่มให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ มันน่าจะคุ้มอยู่มั้ง เพราะว่าตอนเนี้ยอยู่ในช่วงกิจกรรม แล้วมันก็ยังไม่เกินเป้าหมายที่ผมจะได้เติมด้วยนะครับ ผมตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าจะเติมเท่าไหร่เนาะ ดังนั้นเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าผมจะเติมไหมคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ผมก็พาคุณผู้ชมมารีวิวตู้ปลุกวิญญาณขุนพลแค่นี้นั่นแหละ ดังนั้นมันก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะ สวัสดีครับ